กลับเข้าสู่รายการกล้าท้ารวยช่วงทำง่ายรวยง่ายกับผมเอสตาร์ซันชัยเช่นเคยครับท่านผู้ชมรายการดีๆสาระดีๆมีกลับมาฝากกับท่านผู้ชมอีกแล้วเป็นประจำวันนี้กลับมาตามคำเรียกร้องครับผมอาจารย์ภูริศสิทธิพิทักษ์สวัสดีครับท่านอาจารย์
ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
นะครับหลังจากที่เราได้เคยให้ความรู้กับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ช่วยคลี่คลายต้องบอกว่าช่วยคลี่คลายปัญหาวิกฤตของคุณสุภาพสตรี
ครับ ครับ
ที่มีปัญหามากเลยแต่ทีนี้สำหรับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการเราอยู่บอกว่าเอ๊ะสุภาพบุรุษสองคนนี้เป็นยังไงมายังไงและจะมาคุยเรื่องอะไรกันวันนี้ต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนว่าบริษัทสตาร์ซันชัยนั้นมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเป็นสินค้าที่ขายดิบขายดีเป็นอย่างมากเลยทีนี้ผมอยากจะขออนุญาตถามท่านอาจารย์ภูริศก่อนว่าคุณสุภาพสตรีในปัจจุบันนี้ชีวิตที่ดำรงอยู่ในสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปปัญหาอะไรที่ยังเป็นอยู่เหมือนเดิมบ้างไหมครับ
ครับ ก็คือสุภาพสตรีทุกวันนี้เนี่ยอาหารการกินจะไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ อ่า
นะครับอาหารการกินทุกวันนี้เนี่ยส่งผลต่อระบบกล้ามเนื้อของคุณผู้หญิง
ครับ ครับ
มากกว่าสมัยก่อน
ครับ
สังเกตว่าผู้หญิงทุกวันนี้จะมีลูกยาก
อืม
นะครับจะมีปัญหาภายในแล้วก็ทุกวันนี้การคลอดบุตรก็จะไม่มีการอยู่ไฟ
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยสร้างปัญหาให้กับคุณสุภาพสตรีเยอะมากนะครับ
อืม
ก็คือปัญหาเรื่องมดลูก นะครับ
แล้วปัญหาเหล่านี้มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างไหมครับอาจารย์
คือผลเสียของการที่มดลูกหย่อนมีผลเยอะมาก
อ๋อที่อาจารย์บอกว่าพฤติกรรมการกินอะไรนี่ก็เปลี่ยนไปตรงนี้เขาเรียกมดลูกหย่อน
ครับ ส่งอาหารบางอย่างนี่ส่งผลให้ต่อต่อระบบมดลูก
มีผลด้วย
ครับสังเกตถ้ามดลูกเป็นลักษณะนี้ผู้หญิงคนนี้หน้าท้องจะนูนตรงกลาง
ครับ
หน้าข้างๆจะแฟบ
ครับ
แต่ถ้ามดลูกเราโตเนี่ยนี่นี่คือมดลูกโตนะฮะ
ครับ ครับ
มดลูกโตส่วนข้างล่างนี่หย่อน
ครับ
นะส่วนปากมดลูกเนี่ยบางคนก็ไหลลงมาต่ำเขาเรียกว่ามดลูกต่ำนะครับอพอมดลูกโตมันก็บางเหมือนกับลูกโป่งนะ
อ๋อ อ๋อ
นะพอมดลูกโตมันก็เกิดการหน่วง
ครับ
นะครับมดลูกโตมดลูก ต่ำมดลูกบางมดลูกหน่วงก็คือลักษณะตัวเดียวกัน
แล้วเราสามารถดูได้ด้วยตาเปล่าไหมอาจารย์
ดูภายนอกรู้เลย
ดูยังไง
ผู้หญิงคนนี้หน้าท้องจะกลมคือมันบานที่เอวนะมันจะดันเอวออกนะฮะ
ครับ ครับ
หน้าหน้าท้องผู้หญิงคนนี้เนี่ยโดยรวมจะกลม
ครับ ครับ
นะดูดู
อ๋ออย่างนี้ งั้นถ้าเพื่อเป็นการง่ายขึ้นเราไปดูภาพเลยครับ
เนี่ยอย่างนี้ผู้หญิงคนนี้ถือว่ามดลูกค่อนข้างจะโตนะฮะเพราะเอวโดยรวมเขาจะกลมทีนี้ถ้ามดลูกดีหน้าท้องจะเป็นสันอยู่ตรงกลางลูกเล็กๆนะฮะนะสังเกตภาพนี้นะอาจะเป็นสันอยู่ตรงกลางแสดงมดลูกเขาเล็ก
อืม ครับ อ๋อ
มดลูกเล็กคือมดลูกเข้าอู่
ครับ
นะครับเพราะถ้ามดลูกโตจะจะไม่เข้าอู่แล้วก็จะดันเอวออก
ครับ
นะครับทีนี้เรามาดูผลเสีย
อ่า
นะผลเสียที่เกิดขึ้นภายในภายนอกนี่เราเห็นชัดเจนว่าหน้าท้องจะกลมนะฮะ
เราเห็นได้ด้วยตาไปแล้ว
ครับงั้นข้อที่หนึ่งหน้าท้องกลมผลเสียข้อที่สองก็คือผู้หญิงคนนี้ปวดประจำเดือน
ครับ
นะครับปวดประจำเดือนของเสียที่ขับออกมาก็จะมีกลิ่นเพราะว่ามาขังจนเน่าแล้วขณะที่คนนี้เนี่ยไหลทิ้งไม่ทันได้เน่าเพราะภายในผู้หญิงคนนี้จะไม่มีกลิ่นเลย
ครับ อ๋อ
นะครับ
นี่คือกลไกธรรมชาติของร่างกาย
นี่คือกลไกธรรมชาตินั้นผู้หญิงที่ที่ช่องคลอดไม่กระชับไม่ใช่เพราะเรื่องอื่นหรอกครับเพราะเรามีของเสียในมดลูก
ครับ ครับ ครับ
ปากมดลูกไหลต่ำเพราะไม่รู้มันจะไปไหนดีแล้ว
ครับ
นะเบ่งปัสสาวะก็ไม่ได้นะปากมดลูกไหลต่ำทำให้มีเพศสัมพันธ์เจ็บเสี่ยงต่อการเกิดเนื้องอกซีสต์มะเร็ง
ครับ
นะครับแล้วความโตของมดลูกเนี่ยนะคุณเอนะฮะนี่มดลูกเล็ก
ครับ
มดลูกเข้าอู่นี่มดลูกโตความโตของมดลูกข้างในมีแต่ลม
ครับ อ๋อ โอ้มันส่งผลออกไปถึง
หน้าอก
หน้าอกก็เป็น แก้ม
แก้ม ห้อยนะครับใต้แขนนิ่ม
คาง ใต้แขน
นะครับคือบางทีดูภายนอกก็รู้ดูแก้มดูอะไรก็รู้แล้วว่าผู้หญิงคนนี้ต้องมีอะไร
อ๋อ
กล้ามเนื้อหย่อน
นี่แสดงว่ามันส่งผลกระทบออกไปจากนอกมดลูกนี่คือไปถึงทั้งร่างกายเลยนะ
ครับ อะไรที่เป็นกล้ามเนื้อคลายตัวหมด
ครับ
นะครับมันส่งผลเสียต่อระบบอื่นทั้งทั้งหมดเลยนะครับตามมาอีกครับหูรูดซึ่งเป็นกล้ามเนื้อเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
หูรูดเนี่ยตรงท่อปัสสาวะเราเนี่ยมันก็มีมันจะอยู่
ครับ
ต่ำลงมาหน่อยนะฮะมันมีท่อปัสสาวะแล้วต่อท่อโยงไปที่กระเพาะปัสสาวะ
ครับ ครับ
หูรูดตรงนี้คลายตัวเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยนะก็จะทำให้ กลั้นปัสสาวะไม่อยู่
โอ้ไม่แสดงว่าไม่จำเป็นต้องเกิดกับคนสูงอายุเลย
ไม่จำเป็นนะใครที่กลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็ถือว่ากล้ามเนื้อคลายตัว
อ๋อ
ส่วนใหญ่คนที่มดลูกหย่อนก็จะกลั้นปัสสาวะไม่อยู่
มีอาการเขาเรียกว่าฉี่เล็ด
ครับ นั่นแหละสี่เล็ด
หัวเราะหัวเราะดังๆก็ออก
ครับ
อ๋อหรือไอจามแรงๆก็ฉี่ลอดฉี่เล็ดฉี่ลอดโอ้ปัญหานี้เอง
ครับ นะ คือคลายตัว
ครับ
ทีนี้ผู้หญิงคนนี้นะฮะ เวลาเบ่งก็ไม่ได้พอเบ่งปุ๊บปากปอดมันมาดันดันลงกล้ามเนื้อดันเข้าทำให้มดลูกเนี่ยตรงนี้บีบเข้าตรงนี้บีบเข้าปากมดลูกอยู่ไม่ได้ไหลลงล่างเลยครับ
อืม โอ
พอปากมดลูกไหลลง้มาข้างล่างเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือปัสสาวะไม่ออก หรือปัสสาวะไม่พุ่ง
ครับ
ผลเสียอะไรไหม นี่แค่มดลูกหย่อนตัวเดียวเนี่ยมาเก้าข้อแล้วตอนนี้นะฮะ
อ่าฮะ
หูรูดหย่อนกลั้นปัสสาวะไม่อยู่นี่ข้อที่สิบแล้ว
ครับ
เบ่งปัสสาวะไม่ออกเพราะปากมดลูกไหลลงมาปิด
มันไปกดทับ
เป็นข้อที่สิบเอ็ดนะครับข้อที่สิบสองก็คือ ปากมดลูกเนี่ยปากมดลูกมันจะคายอสุจิก็คือปากมดลูกมันจะบานจะไม่ดูดตัวอสุจิ
ครับ อ๋อนี่อาจารย์เราเราพูดกันมาทั้งหมดตอนนี้สิบเอ็ดข้อแล้วนะ
นะฮะ สิบสองแล้วฮะ
สิบสองเข้าไปแล้ว
แท้งลูกแล้วแท้งลูกง่ายติดลูกยากแท้งลูกง่าย
โอ้โห นี่แค่ปัญหาของคนที่มดลูกโตบางหน่วงย่อนต่ำ
ครับ ครับ
นะครับยังไม่กล่าวถึงสาเหตุเลยว่าจริงๆแล้วมันน่าจะมีวิธีการช่วยฟื้นฟู
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะบอกเหตุเราบอกบอกให้ครบสิบห้าข้อก่อน
อ๋อเดี๋ยวบอกได้ด้วยเหรอ อ๋ออ้าวมา
นะครับ เอาต่อไปผู้หญิงคนนี้ประจำเดือนจะมาไม่ปกตินะครับคือประจำเดือนเนี่ยถ้ามีของเสียในมดลูกมากถึงจุดหนึ่งเนี่ยจะสั่งให้หยุดมีประจำเดือนเลย
ครับ อืม
เพราะประจำเดือนจะมาบ้างไม่มาบ้าง
ครับ
นะครับผลเสียของการที่ประจำเดือนไม่มาก็คือ ผิวจะเสียเลย
ครับ
ผู้หญิงที่ผิวสวยกว่าผู้ชายเพราะผู้หญิงมีประจำเดือนผู้หญิงคนไหนกินยาคุมหรืออ่ามดลูกไม่ดีทำให้ไม่มีประจำเดือน
อืม
ผิวเสียแน่นอนผิวจะเหมือนผู้ชาย
อันนี้สำคัญมากเลยนะผู้หญิงนี่
ผิวไม่ใสไม่ลื่นไม่แวว
ทาแป้งไม่ติด
ทาแป้งแล้วร่วงตลอด
อ๋อ
ไม่ไม่ดูดแป้งนะครับเนี่ยผลเสียอ่าที่นี่ผิวเสียแล้ว ที่สำคัญกว่านั้นคือมดลูกลักษณะนี้ไม่พร้อมมีลูก
อืม
เมื่อไม่พร้อมมีลูกเนี่ย สาบสาวจะไม่เกิดขึ้นหรือแรงดึงระหว่างสัตว์เนี่ยซึ่งอธิบายยากตรงนี้นะเขาเรียกสาบสาว
มันคล้ายๆความมั่นใจไหมอาจารย์
มันก็ไม่ใช่
หรือมันเหนือเหนือไปกว่านั้น
มันไม่ไม่รู้สึกเราสัมผัสไม่ได้แต่ว่ามันดึงแรงคือแรงดึงดูดทางจิต
อ๋อเขาเรียกสาบสาวนะ
คือทำให้เนี่ยอย่างผู้หญิงคนนี้มดลูกดีเนี่ยจะมีเสน่ห์เรื่องเพศ
ครับ ครับ
หรือมีเสน่ห์กับสามีเขา
อืม
นะแต่ผู้หญิงคนนี้จะถีบออก เราสังเกตสัตว์ที่ตั้งท้องเนี่ยตัวผู้จะไม่ยุ่งเลย
ครับ
นะตัวผู้จะไม่ยุ่งเลยเช่นเดียวกันผู้หญิงที่ตั้งท้องหรือผู้หญิงที่มดลูกหย่อน
ครับ
เปรียบเหมือนท้องในเดือนสองเดือนเนี่ย
อืม
จะไม่มีเสน่ห์เรื่องเพศ
อืม
สามีนอนกับเราก็นอนไปอย่างนั้น
ครับ
นะอาจจะจินตนาการถึงคนอื่นนี่คือปัญหาของคุณผู้หญิงนะครับนี่แค่สิบห้าข้อจริงๆมันจะมีอีก สี่ห้า ข้อตามมาอีก
แต่แต่ว่าเราไม่สามารถเอาออกอากาศได้
นะครับ ครับไม่สามารถเอาออกอากาศได้เอาทีนี้มาดูเหตุที่มดลูกหย่อนเนี่ยมันมีอยู่
อันนี้ เหตุ อ้าวเหตุ
ห้าข้อใหญ่ๆครับท่านผู้ชมนะครับข้อที่หนึ่งใครก็แล้วแต่ที่ที่เป็นคนขี้กลัวขี้ตกใจนะมดลูกหย่อนหมด กล้ามเนื้อมัดอื่นก็หย่อนสังเกตนะเวลาสุนัขตกใจเนี่ยเยี่ยวราดเลยบางตัว
อืมครับ
ทั้งมนุษย์และสัตว์ถ้ามีการกลัวหรือตกใจนะฮะกล้ามเนื้อจะคลายตัวหมด มดลูกคือกล้ามเนื้อ
เอ้ยคนเราก็เป็นนะ
ครับ
โอ้ยเวลาตกใจเราจะจัด
แล้วคนเวลากลัวจัดเห็นไหมกล้ามหดหมดเลยอย่างคนที่เป็นเอดส์เห็นไหมพอรู้ตัวว่าเป็นเอดส์กล้ามหมดภายในหนึ่งเดือน
อ๋อใช่ ผมร่วงก็มี
ครับ พังทั้งระบบเพราะคนขี้กลัวขี้ตกใจหรือมีความเครียดสูงเนี่ยนี่คือส่งผลเสียให้มดลูกหย่อน
รุนแรง ครับ
ด้วยนะครับข้อที่สองใครก็แล้วแต่ที่เคยผ่าคลอดเคยแท้งลูกเคยทำแท้งเคยทำหมันมา มดลูกเข้าอู่ยากมาก
อื
เพราะว่าเส้นประสาทโดนตัด
ม อ๋อ
พอโดนตัดปุ๊บคำสั่งในการย่อตัวของมดลูกนี่มาจากระบบประสาทส่วนกลาง
ครับ
นะผ่านมาทางไขกระดูกสันหลังมาที่มดลูก
ครับ
เพราะฉะนั้นบางคนทานผลิตภัณฑ์ของเราทำไมมีการปวดหลังตรงตรงจุดเส้นประสาทมดลูกนะ
คือทำให้ธรรมชาติ
มันคำสั่งมันสั่งมา
คือทำให้ธรรมชาติของมดลูกมันผิดปกติไปแล้ว
ผิดปกติเลยนะครับ
มันเลยรักษาด้วยธรรมชาติกันไม่ได้แล้วทีนี้
ครับมันบั้นปลายมักจะโดนตัดมดลูกทิ้งหมดนะครับข้อที่สามฮะ
ครับ
ใครที่ทานเมล็ดพืชเยอะนะเม็ดแตงโมเม็ดฟักทองนะหรือทานน้ำมะพร้าวน้ำมะพร้าวก็ถือว่าเมล็ดพืช
ครับ ครับ
นะครับถ้าทานเยอะเนี่ยมันคลายกล้ามเนื้อทันที
โอ้โห นี่ผู้หญิงของโปรดเลยนะ
และที่สำคัญน้ำมะพร้าวเนี่ยเป็นอาหารโปรดของแบคทีเรียที่อยู่ข้างในเนี่ย
อื
เราสังเกตน้ำมะพร้าวเทใส่ในโอ่งในไรน้ำในโอ่งเน่าหมด
ม โอ้ใช่ครับ ใช่ใช่
นะครับว่าน้ำมะพร้าวก็ต้องลดลงสำหรับคนที่หย่อนแล้วถ้าคนไม่หย่อนกินดีนะครับก็มีข้อดีในน้ำมะพร้าวก็เยอะนะครับ
อ๋อ ครับ ครับ
คนที่ทานของหมักของดองมากนี่ก็อีกเรื่องหนึ่ง
โอ้โหนี่ของ ของโปรดของผู้หญิงเลยนะอาจารย์ตัวนี้เนี่ย
ครับ นะอีกเรื่องหนึ่งคือคนที่อารมณ์รุนแรงทางเพศเช่นเป็นฮิสทีเรียหรือเป็นอะไรพวกนี้หรือไม่มีความสุขเรื่องทางเพศนะ
ครับ ครับ ครับ
นี่ก็หย่อนหมดเหมือนกัน นะครับนี่คือปัญหาที่เป็นปัญหาโลกแตกที่แก้ไม่ได้ถ้าไปหา
อืม
การรักษาทุกวันนี้ก็คือไปหาหมอหมอก็จะ ฉีดยาเพื่อให้ไข่ไม่ตกบ้าง ผ่าตัดยกมดลูกบ้างซึ่ง
ครับ
ไม่ได้แก้ที่ปลายเหตุ
ครับ
ไม่ได้ที่ต้นเหตุนะครับ
อ๋อ
อันลองทานสมุนไพรซันคาร่าของเราดู
มีวิธีการ
ครับทานไป สองสาม วันแรกมันจะเริ่มยกตรงนี้ขึ้น
ครับ
นะเริ่มยกตรงนี้ขึ้นพอยกขึ้นของเสียไหล
อ๋อ
เพราะอาจจะมีการคัน ปากมดลูกบ้างนะฮะอาจจะมีการคันบ้างก็ไม่ต้องตกใจจะยกขึ้นครับทานไปสองเม็ดก่อนนอนสองเม็ดก่อนนอนนะแต่ข้างๆกล่องเราจะเขียนว่าหนึ่งเม็ดเพราะว่านี่กินเพื่อบำรุง
ครับ ครับ โอ้ยแค่นี้เอง ครับ ครับ
แต่ถ้ากินเพื่อบำบัดเพื่อฟื้นฟูเนี่ยให้กินสองเม็ดก่อนนอน
อืม
ถ้าน้ำหนักตัวเจ็ดสิบกิโลขึ้นก็ต้องตอนเช้าอีกสองเม็ด
ตอนเช้าอีกสองเม็ด
คือกินตามน้ำหนักตัว
อ๋อ
นะครับนี่ก็ปรึกษากับคนที่แนะนำแล้วกันมันจะยกขึ้นพอนะครับมันจะยกขึ้นอย่างนี้ยกขึ้นมันแต่งแต่งตัวมาเป็นรูปนี้
ครับ
นะครับช่วงที่มันยกขึ้นเนี่ยถ้ามีพังผืดเนี่ยพังผืดก็จะหลุดออกมาเป็นใหญ่ๆ
โอ
นะครั้บอ่าแต่ถ้าเป็นเนื้องอกหรือเป็นซีสเนี่ย มันจะรัดก่อนนะมันจะรัดให้ซีสและพังผืดรากกิ่ว
กล้ามเนื้อประสานตัวกัน
กล้ามเนื้อมันย่อตัวอย่างนี้เหมือนกระดาษลังที่มันย่นๆนะแล้วมันย่อตัวเข้า
อ๋อ ครับ อ่า
นะครับผนังมดลูกเป็นอย่างนั้นนะ
ครับ
มันซีสหรือพังผืดหรือ พวกก้อนเนื้อต่างๆเนี่ยจะหลุดออกมาเอง
อ๋อ
อาจจะใช้เวลากินสักสองเดือนนะมันจะยกขึ้นยกขึ้น ถ้าเป็นเด็กวัยรุ่นเนี่ยกล่องเดียวเท่านั้นเอง
ครับ
มดลูกเป็นรูปนี้เลย
อืม
แต่ถ้าเป็นคนที่มีลูกแล้วเคยผ่าคลอดเคยแท้งลูกนะครับหรือคนสูงอายุหน่อยเนี่ยก็ต้องใช้เวลานิดในในการปรับมาเป็นรูปนี้
อ๋อ
อาจจะสักสองเดือน
แสดงว่าปัญหาที่เราพูดมาทั้งหมดนี้ครับท่านอาจารย์
ครับ
มันดูเป็นปัญหาที่เล็กน้อย แต่จริงๆ ถ้าปล่อยนานไว้ มันลังแต่จะเกิดปัญหาที่ลุกลามและใหญ่ขึ้น
ครับ มี บางคนก็เป็นมะเร็ง
อ๋อ
เป็นมะเร็งปากมดลูก
ครับ
บางคนก็มีถุงน้ำข้างในนะครับคนเฒ่าคนแก่มักจะมีถุงน้ำอยู่ในมดลูก
ครับ ครับ ครับ
คือดูหน้าท้องอย่างเดียวถ้าหน้าท้องกลมต้องทานครับ
อืม
จนกว่าหน้าท้องคุณจะแหลมแหลมนะถ้าอวบก็ต้องแหลมถ้าหุ่นดีก็จะต้องนูนตรงกลางข้างๆจะต้องแฟบนะครับผลของการที่ทานตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปเมนมาจะไหลเลย
ครับ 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 ครับ
จะไม่เตือนไม่บอกล่วงหน้าออกมาเป็นเลือดสดๆไม่มีกลิ่นนะครับแล้วก็ฤดูขาวก็มีก่อนมีประจำเดือนซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับหลังประจำเดือนต้องหมดนะครับ
ครับ
กล้ามเนื้อช่องคลอดจะถูกบีบ ให้กระชับขึ้น
ครับ
แต่จะได้หลังสุดนะเรื่องเรื่องกระชับเนี่ยจะได้หลังสุดปากมดลูกที่ต่ำทำให้มีเพศสัมพันธ์เจ็บก็จะยกขึ้นก็จะไม่เจ็บ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ การที่เกิดมะเร็งเกิดเนื้องอกเกิดซีสต์เนี่ยมันก็ช่วยช่วยลอกให้
ครับ
ช่วยปรับให้นะครับ ลมในมดลูกก็ไม่มีเพราะมดลูกมันเล็กมันจะเอาลมมาจากไหน
อืม
นะมดลูกมันเล็กเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
หูรูดที่หย่อนกลั้นปัสสาวะไม่อยู่ก็จะกลั้นอยู่นะกล้ามเนื้อแก้มบางคนแก้มเนี่ยห้อยๆนะครับก็จะดึงขึ้นรูปหน้าจะสวยขึ้นนะครับใครที่อยากมีลูกก็จะติดลูกง่ายมาก
อืม ครับ
นะครับก็ถ้าไม่อยากมีลูกก็ต้องกินยาคุมเลย
ครับ
ติดลูกง่ายมากเพราะว่าพอภายในกระชับเนี่ยอสุจิจะไหลออกไม่ได้
ครับ
นะครับก็จะทำให้มีลูกได้ง่ายนะครับและที่สำคัญคือมีสาบสาว
อ๋อนี่สำคัญสุดเลย
มีเสน่ห์ผู้หญิงที่กินตัวนี้เนี่ย
ความมั่นใจ อ่า
เราเรามีความสุขแทนเขาไปด้วย
ใช่
นะครับดีใจกับเขาไปด้วย
ครับ
นะบางคนสามีโทรมาชม
ครับ
นะครับว่า ได้ภรรยาใหม่
เออมันแปลกมากนะฮะที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสำหรับผู้หญิงแต่ว่าท่านผู้ชมครับสุภาพบุรุษนี่ชอบมาชมเป็นประจำเลยเอ๊ะทำไมภรรยาผมทานไปแล้วดีมากๆเลยมันก็เป็นเรื่องมหัศจรรย์แต่อย่างนี้ครับท่านอาจารย์ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เราคุยแล้วก็พูดถึงปัญหาของคุณสุภาพสตรีให้ท่านฟังไปแล้วท่านอย่าเพิ่งเปลี่ยนทีวีของท่านไปไหนนะครับเพราะว่าในเบรกหน้าเราจะมาพบกับสุภาพสตรีตัวจริงเสียงจริงที่เขาได้ทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบ้างสักครู่พบกันครับ
ครับ ครับ
อยากให้คนที่คุณรัก รักคุณมากขึ้น ทุกๆวัน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า ประกอบไปด้วย โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง สารสกัดจากทับทิม คอลลาเจนจากปลา สารสกัดจากเปลือกสน กรดอัลฟาไลโปอิก และสารสกัดจากชาเขียว จิตใจสดชื่นเบิกบาน ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารซันคลาร่า
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการท่านผู้ชมครับใครที่ติดตามรับชมรายการของเรามาตลอดระยะเวลาสองปีบ้าง โอ้โหต้องบอกว่ามีหลายคนมากมายทีเดียวครับเนื่องจากอะไรล่ะครับเนื่องจากว่าแขกรับเชิญในรายการของเรานั้นไม่ใช่เป็นผู้ร่วมรายการธรรมดาครับแต่ว่าเป็นคนที่มีประสบการณ์โดยตรงแล้วก็ไม่ต้องเชิญเลยครับแต่ว่าอยากจะมาช่วยเหลืออยากจะมาให้ความสุขอยากจะมาให้สุขภาพที่ดีกับท่านผู้ชมทุกท่านอยากให้เหมือนกับตัวเขาเองและวันนี้ครับผมได้รับเกียรติจากคุณประณาลีขำจิตสุขมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ไปกันเลยครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
ค่ะ
ต้องถามพี่นิดนึงคุณพี่ประณาลีเนี่ยมีชื่อเล่นบ้างไหม
เอ่อพี่พี่ปุยฝ้ายค่ะ
พี่ปุ๋ยฝ้าย
ค่ะ
ไม่รู้เลยครับท่านผู้ชมว่าเรียกชื่อจริงกับชื่อเล่นอะไรจะสั้นกว่ากัน เรียกอะไรดีเดี๋ยวผมจะหลุดเรียกพี่ปุ๋ยฝ้ายก็แล้วกันนะ
อ่าง่ายๆแล้วกันค่ะ
นะครับเรียกพี่ปุ๋ยฝ้ายวันนี้ถามก่อนว่าปัจจุบันเรา
ค่ะ ค่ะ
ทำงานทำการอะไรทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่ารับราชการหรือว่าทำงานเอกชน
ธุรกิจส่วนตัวค่ะ
ทำธุรกิจส่วนตัวแล้ว
ค่ะค่ะ
แล้ววันวันหนึ่งความเครียดเยอะไหมหรือว่าต้องแบบบริหารการเงินอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าเครียดไหมเครียดค่ะเพราะว่าถามว่าเราต้องรับผิดชอบถูกไหมคะ
อืม
เอ่อกิจการงานเราเราก็ทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบหมดถามว่าเครียดไหมเครียด ยุช่วงนี้มันเศรษฐกิจไม่ดีเลยไม่ดีหลายๆเรื่องนะคะ
อ๋อ
นะคะ
นี่คือเรื่องงานส่วนตัวแล้ว
งานส่วนตัว
แล้วสาวโสดแบบนี้เอ้ยไม่ใช่สาวโสดสาวๆแบบนี้มีครอบครัวยังไงถามโทษที
ไม่ได้อ่าโสดค่ะ
ยังโสดใช่ไหมแน่ผมทายถูกแล้วเพราะกำลังจะถามถึงไปว่าเพราะฉะนั้นเราต้องให้เขาเรียกว่าคือทำงานทำงานค่อนข้างเยอะความเครียดสะสมเยอะ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ
แล้วเคยรู้ตัวเองไหมไหมฮะว่าการที่เราทำงานหรือว่าใช้ชีวิตแบบตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพเรายังไงบ้าง
ก็ถามว่าเอ่อมีผลมากๆเพราะว่าเราสะสมเรื่องการเครียดการทำงานมาครึ่งชีวิตใช่ไหมคะถามว่าถ้าเราไม่ดูแลตัวเองเนี่ยมันก็จะเป็นภาระของเอ่อครอบครัวพี่น้องอะไรเงี้ยนะคะก็เอ่อลักษณะว่าเออไม่ใช่เหมือนคนมีอายุทั่วไปใช้เอ่อดูแลให้ตัวเองสุขภาพที่ดีนะคะ
อืม อืม ครับ อืม
เอ่อจะได้ไม่เป็นภาระของลูกหลานนะคะ
แล้วเคยอยู่ๆแบบ ไม่สบายไปตรวจร่างกายหรือว่าเป็นอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือธรรมดาจะเป็นคนที่รักสุขภาพจะตรวจเอ่อสุขภาพประจำปีทุกปีนะคะ
อ่า ดีมากดีมากนี่แหละครับที่รายการเราย้ำกับท่านผู้ชมนะฮะการตรวจร่างกายประจำปี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดอย่าไปกลัวว่ามันจะเจออะไรแต่ถ้าเราตรวจอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
มันจะเจอก่อนช่วงที่ระหว่างมันเริ่มจะเป็น
ค่ะ
เราป้องกันได้ง่ายกว่า
ใช่ถูกต้องค่ะ
เนาะดีกว่าคนที่กลัวกลัวตรวจภายในบ้างกลัวตรวจเม็ดเลือดบ้างกลัวตรวจอะไรบ้างแต่พอไปตรวจทีเดียวตอนเป็นแล้วเนี่ยโอ้โหมันสายไปแล้วนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างการไปตรวจร่างกายเราพบอะไรบ้าง
เอ่อตอนไปตรวจนี่ก็จะพบเอ่อเนื้องอกนะคะเอ่อในมดลูกประมาณสิบห้าเซนนะคะ
ประทานโทษนะครับพี่พี่ปุยฝ้ายคะ
ค่ะ
นี่คือ ตรวจมาตลอดหรือว่าตรวจครั้งแรกแล้วเจอเลย
ตรวจมาตลอด ตรวจมาตลอดนะคะแต่ไม่พบเพิ่งมาพบเมื่อ
อืม
ปีนี้เองค่ะ
กี่เซนนะฮะ
สิบห้าเซน
โอ้แม่เจ้า
ค่ะ
สิบห้าเซนนี่
สิบห้าเซนนี่
กำปั้นเราเลยนะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
โอ้โห
สิบห้าเซน ถามว่า
ไม่มีบุตร
ไม่มีบุตรแต่มีเนื้องอกไม่มีสามีแต่มีเนื้องอกได้
ไม่มีสามี คือบางคนมักจะเข้าใจอย่างนี้นะพี่ปุยฝ้ายคือแบบว่า
ค่ะ
เอ้ยต้องมีลูกนะต้องมีสามีต้องอะไรอย่างงู้นอย่างนี้งั้น
ค่ะใช่ ค่ะ
จึงค่อยมาเป็นห่วงเป็นกังวลแต่ไม่เลยนะคนโสดก็เป็นได้
ค่ะ ใช่ถูกต้อง
มันเกิดจากหลายสาเหตุมากๆเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลมาเสนอกันก็แล้วกัน
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตรวจไปอย่างหนึ่งแล้วแล้วแล้วเราดูแลรักษาเขายังไง
ก็ถามว่าก็ทานมาทุกอย่างนะคะทุกยี่ห้อยี่ห้อนะ
ไม่อ๋อหมอไม่แนะนำให้ผ่าตัดนะ
หมอแนะนำให้ผ่าตัดนะคะทีนี้เขาบอกก็เลื่อนนัดมาเลื่อนมาว่าโอเคให้พี่พร้อม
ครับ
ตอนนั้นยังตอนสมัยนั้นยังทำงานอยู่นะคะเป็นบริษัทยังลาไม่ได้ก็สุดท้ายก็ตัวเองแย่ลงก็ลาออกจากงานก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้พี่พร้อมก่อนแล้วพี่จะจะนัดผ่าตัด
อ่า ครับ ครับ ครับ
ทีนี้ก็พอน้องเขาแนะนำที่ทานซังคาร่านะคะมันแนะนำบอกว่าพี่เนี่ยพี่ทานตัวอื่นมาเยอะแยะแล้วไม่หายสักทีแล้วพี่ก็ไม่ยอมผ่าตัดอะไรพี่ลองตัวนี้สิอะไรเงี้ย
เดี๋ยวโอ้โหมีมีคำว่าทานตัวอื่นมาเยอะแยะเลยเหรอ
เยอะมากเลยรักษามาเยอะมาก
คือ อะไรว่าดีเอาหมดเลย
ดีทานหมดทานหมดเพราะตัวเองเป็นคนรักษาสุขภาพ
เออเออเออแล้วไอ้ตอนที่ตัดสินใจมาใช้ซันคาร่าเพราะอะไรหรือว่าก็
เพราะอะไรเพราะว่าตัวอื่นมันมันไม่มันมันไม่ดีขึ้นแล้วไงมันคือมัน
คือมันแทบจะหมดในตลาดแล้วมั้ง
เออมันหมดแล้วแล้วก็มันไม่ยุบแล้วอะไรประมาณนั้น
<laughs> เออ
มันจะโตขึ้นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้ค่ะอ่ามันจะโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ครับ อืม ทีนี้ก็เลยตัดสินใจมาเริ่มใช้ตัวนี้
ค่ะ
แต่เห็นบอกว่าช่วงก่อนเข้ารายการได้มีโอกาสสอบถามกัน
ค่ะ
ปรากฏว่าไอ้เนื้องอกมันไม่ได้มีแค่เนื้องอกซะแล้ว
ค่ะ
มันยังมีโรคภัยจะไข้เจ็บอื่นๆอีกเหรอ
เยอะแยะค่ะเป็นเออเขาเรียกว่าโรคมาตั้งแต่เกิด
อ๋อมีอะไรมั่งเราเป็นอะไรมั่งเนี่ย
ค่ะตั้งแต่เกิด ทาลัสซีเมียซึ่งคนไทยตอนนี้ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเป็นเยอะมากโรคโลหิตจางนะคะเอ่อแล้วก็เข้าวัยทองด้วยนะคะ
ครับ อ่า อ่า
แล้วก็ไมเกรนก็ตามมาถูกไหมคะเพราะเลือดมันจางนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็ภูมิแพ้
อืม
นะคะเป็นอะไรที่แบบทุกอย่างสะสมไว้ตัวเองหมดเลยโอ้นะคะ
อืมแต่เราก็พยายามดูแลตัวเองล่ะ
ใช่
งั้นเราย้อนกลับมาตรงที่เรื่อง เริ่มใช้ซันคาร่า
ค่ะ
วันนั้นที่ตัดสินใจก็เพราะว่าเออมันลองน่าจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะที่เราได้จะลองใช้สักทีหนึ่ง
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วเราเราใช้ไปยังไงจึงเริ่มรู้สึกว่ามันเกิดเปลี่ยนแปลงหรือเรารู้
อืม
โอ้ยซันคาร่ามันดีอย่างนี้นี่เองเนี่ย
ก็หลังจากทานไปประมาณสักสามกล่องนะคะก็ไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งแพทย์ก็
ครับ ใช้เวลาประมาณกี่เดือนฮะกี่วัน
เอ่อประมาณเดือนกว่าๆค่ะเพราะว่า
สามกล่องเดือนกว่าอ๋อโอเคครับประมาณเดือนครึ่งเนาะ
อ่าค่ะค่ะ ค่ะเดือนครึ่งก็ไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่ง เอ่อก็นัดผ่าตัดที่ก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งเขาบอกว่าไปทำอะไรมา
ครับ ครับ
ทำไมไม่โตขึ้น
ครับ
พี่ก็เลยบอกว่าเออถ้า
ไม่โตแล้วมันลดไหม
มันก็ยังไม่ไม่ยุบหมดนะคะหมายถึงก็ยังยังมีเหลืออยู่หมายถึงว่า
แต่ เหลือกี่เซน
ก็ ก็ไม่ได้ถามหมออีกแล้วว่าเพราะว่า
แต่หมอบอกไม่โต
ไม่โตขึ้นนะคะ
ก็ไม่ต้องผ่า
ก็ไม่ต้องผ่าเพราะงั้นบอกพี่ขอเลื่อนนัดนะเพราะถ้าไม่โตขึ้นก็แสดงว่ามันมีมีมีผลดีที่ว่าเราไม่ต้องเจ็บตัว
อ่า หุย ไม่ดีดีใจจนขนลุกเลยอะท่านผู้ชม
อืม
คือ ผมได้มีโอกาสเนี่ยเนี่ยขนลุกตลอดเวลาเลยคือผมได้มีโอกาสคุยกับผู้หญิงหลายๆคนนะฮะที่มาร่วมรายการกับเราแล้วก็
อืม ค่ะค่ะ
ผมรู้อย่างหนึ่งเลยว่าคนที่มีความเครียดสูงๆของผู้หญิงเนี่ยคือกลัวการเป็นเนื้อร้ายไม่ว่าจะเป็นซีสต์เป็นเนื้องอกเป็นพังผืด
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าลักษณะของแต่ละอย่างที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ย ถ้าผู้หญิงคนไหนไปตรวจภายในแล้วปรากฏว่าเจอนะ
ค่ะ
ชีวิตเขาเปลี่ยนเลยนะท่านผู้ชม จากคนสวยกลายเป็นขี้เหร่เพราะมันจะคิดมากมันจะนอนไม่หลับ
ถูกต้อง
มันจะทานอาหารไม่ได้มันจะโทรมแล้วก็ภาวะอารมณ์คือมันเลยกลายเป็นโรคลุกลาม
ค่ะ ค่ะ
ที่ต่อเนื่องไปยังโรคอื่นๆนะ แต่วันนี้ที่ผมบอกว่าขนลุกเพราะท่านผู้ชมเชื่อไหมล่ะครับว่าการใช้ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ดีและที่มันตรงกับที่เราต้องการมานานปรากฏว่า
ใช่ค่ะ
ไปตรวจร่างกายแล้วคุณหมอบอกว่า ยังไม่ต้องผ่า
ใช่ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดตรงนี้เนี่ยผมว่าเราทั้งคู่ดีใจแล้วเนาะ
ค่ะ
คือเราไม่ได้บอกว่ามันจะหายไปแต่อย่างน้อยตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าหยุดไว้
ใช่ค่ะ
งั้นเราไม่ต้องผ่าแล้ว
ใช่ค่ะ
ให้รอดูไปก่อน จากวันนั้นที่คุณหมอพูดผ่านมากี่วันแล้วเนี่ย
ประมาณตอนนี้ประมาณห้าหกเดือนได้แล้วค่ะ
คุณหมอนัดไปอีกหรือยัง
ก็จริงเขานัดแต่พี่ไม่ไป <laughs> พี่ไม่ไปเพราะว่าถือว่าเอ๊ะทานแล้วดูเราจะรู้ตัวเองไงฮะว่าเออ
อ่า อ๋อมันมีความรู้สึกได้เอง
รู้เราคำของเราได้ไงฮะ
โอ้โหงั้นอย่างนี้ครับช่วงท้ายรายการผมว่าเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ตอนนี้นะ
อ่าคำของเราได้ อ่า ค่ะ
บางคนไม่ไปตรวจร่างกายไม่ไปตรวจภายในแต่ มันจะมีสัญญาณเตือนอะไรบ้าง ถ้าเรามีเนื้องอกอยู่ในตรงนี้เนี่ยอาการที่มันแสดงออกอะ
ก็คือพี่จะไปนวดนะคะเป็นคนที่ชอบนวดเพราะว่าเลือดลมเราเนี่ยมันจางใช่ไหมคะถ้าเราได้นวดคลายเนี่ยเลือดลมมันจะเดินใช่ไหมคะหมุนเวียนนี้เอ่อพอเราจะไปสัมผัสเนี่ยมันจะเจอนะคะเจอเจอเราก็ไม่ได้สงสัยว่าเป็นอะไรคล้ายๆว่ามันเหมือนว่าเอ๊ะสงสัย
โอ้ ครับ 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 ครับ
เออเส้นเอ็นเรา <laughs> มันไปรวมอยู่หรือเปล่าหรืออะไรประมาณนี้ก็ไม่ได้คิดอะไรใช่ไหมคะ
อ๋อ ครับ
พอเอ๊ะมันเริ่มเริ่มรู้สึกเอ๊ะเราทำไมมีหน้าท้องเยอะจัง
อ่า
ก็เลยไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งนะให้เขาตรวจ
อันนี้เราถึงได้เจอ
อ่าถึงได้เจอ
หรือหรือว่าตอนที่เรามีช่วงของคนมีประจำเดือนมันจะปวดมากกว่าปกติไหม
พี่ไม่มีอาการ
หรือว่าเวลานอนหงายแล้วมันจะแบบตึงหน้าท้องมีก้อนไหม
พี่ไม่มีอาการอะไรเลย
โอ้โหแสดงว่ามันไม่ได้เป็นทุกคนนะที่มันจะแสดงอาการ
ใช่อ่าใช่
บางคนนี่คือ ออกปั้งเดียวเลยคือหนักแล้วจึงออกอาการโอ้แต่ของเราก็ถือว่าโชคดีที่ไปทันเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ อ่าใช่ค่ะ
คือมันไม่แสดงอะไร
ไม่มีอาการอะไรเลย
ก็อยากอยากให้ท่านผู้ชมบอกว่าการไปตรวจร่างกายดีที่สุดเนาะ
อืม ค่ะ ดีที่สุดค่ะ
ทีนี้เอ้าช่วงท้ายรายการอยากจะบอกว่า
ค่ะ
มันมีเรื่องนะ
ค่ะ
อีกเยอะมากแหละที่ผู้หญิงคนนี้นะครับท่านผู้ชมผ่านการดูแลสุขภาพให้กับตัวเองผ่านโรคร้ายต่างๆที่มันมารุมแต่ต้องบอกก่อนว่าเธอไม่ทิ้งเลยครับการไปตรวจร่างกายกับหมอเป็นประจำแต่ก็หาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกาย
ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
แต่วันนี้ยังมีหลายเรื่องนะครับที่ไม่สามารถพูดออกอากาศได้ตรงนี้เพราะเราไม่ใช่ยารักษาโรค
ใช่
แต่ถ้าหากหลังไมค์เราบอกได้เลยว่าท่านโทรมาเถอะครับเรามีคำตอบดีๆเรามีทางเลือกดีๆให้กับท่านได้แน่นอนอ่ะอยากให้พี่ปุยฝ้าย
ค่ะ
ฝากอะไรเพื่อให้ความมั่นใจกับท่านผู้ชมผ่านจอทีวีตรงนี้สักนิดนึงครับ
ค่ะ เอ่อ ถามว่าทุกคนอยากมีโรคประจำตัวไหมไม่อยากนะคะแต่ถามว่าถ้าเราจะ ดูแลให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีอะไรที่ดีเราต้อง ปีละครั้งค่ะต้องตรวจต้องพบแพทย์ค่ะ นะคะต้องพบแพทย์อย่าง ต้องต้องทำค่ะต้องทำถามว่าพอถึงเวลาเราเป็นปั๊บเนี่ยใครจะช่วยเราได้ไม่มีใครช่วยเพราะอะไรไหมสุขภาพจิตเราก็จะเสียสุขภาพร่างกายเราก็แย่อะไรเงี้ยนะคะมันก็กลายเป็นหนักกลายเป็นภาระครอบครัวหมดนะคะถามว่าถ้าเราสุขภาพดีครอบครัวก็ไม่มีอะไรใครที่จะมาแบบเออเป็นทุกข์กับเราอะไรเงี้ยนะคะเป็นอะไรที่สำคัญถามว่าอาหารเสริมสำคัญไหมสำคัญค่ะถ้าเรามีอายุมากแล้วเนี่ยมันต้องเสื่อมตามอายุถูกไหมคะมันต้องเสื่อมถอยทุกอย่างต้องเสื่อมถอยหมดแม้กระทั่งทุกวันเนี้ยเออไม่จำเป็นว่าต้องสูงอายุนะคะเด็กปัจจุบันนี่ก็เป็นกันเยอะค่ะ แค่สามสิบต้นๆนี่ก็เป็นวัยทองแล้วนะคะ
อืม
ได้นั่นลืมนี่ทุกอย่าง มันมันมันเป็นวัยทองหมดแล้วค่ะตอนนี้ยุคนี้เพราะว่ามันมันอะไรก็เร่งรัดหมดการทำมาหากินการเลี้ยงชีพทุกอย่างเร่งรัดหมดนะคะขอบอกว่าถ้ามีอะไรเสริมที่ดีนะคะไม่จำเป็นว่าต้องซันคาร่ายี่ห้ออะไรก็แล้วแต่แต่ถามว่าคุณดูแลเกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยให้แต่ว่าต้องไปให้พบแพทย์ซะก่อนนะคะว่าคุณเป็นอะไรกันแน่นะแล้วคุณต้องเสริมเข้าไปนะคะดีดีทุกอย่างดีทุกยี่ห้อนะคะ
แม่ท่านผู้ชมครับต้องบอกอย่างนี้จริงๆนะครับวันนี้มันอยากพูดอีกเยอะมากเลยแต่ว่าเวลาเรามีจำกัดก็ไม่เป็นไรครับต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการที่ตั้งเรียงรายอยู่หน้าผมตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับการช่วยทำความสะอาดลำไส้ดีท้องล้างสารพิษในลำไส้หรือแม้แต่ลิควิดคลอโรฟิลที่ตั้งอยู่ตรงหน้าและสุภาพบุรุษครับขาดไม่ได้เลยคืนความเป็นชายให้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้งหนึ่งด้วยซันเอ็กเพรสท่านผู้ชมครับช่วงท้ายรายการย้ำกันเสมอว่าอาหารเสริมไม่ใช่ยาไม่มีคุณสมบัติในการป้องกันหรือรักษาโรคและวันนี้การดูแลสุขภาพที่ดีต้องไปตรวจร่างกายประจำปีกับแพทย์อย่างน้อยปีละหนึ่งครั้งทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่เป็นประจำพักผ่อนให้เพียงพอแต่ซันคาร่าตอบโจทย์ให้คุณได้แน่นอนครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการของเราด้วยดีตลอดมาและพบกันใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนพร้อมทีมงานต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีวิธีเลือกซื้อสินค้าของแท้จากซันคาร่ามาให้ท่านได้พิจารณาสำหรับภาพแรกนี้เลยครับเป็นภาพเปรียบเทียบกันระหว่างของปลอมกับของแท้ที่ทำมารุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับของปลอมทางด้านซ้ายมือจะมีลายวงกลมเต็มกล่องทั้งหน้าของแท้ครับต้องมีรูปโฮโลแกรมสามมิติลายวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงลายการ์ตูนแล้วก็เส้นโค้งที่อยู่ด้านล่างตรงบริเวณผีเสื้อสำหรับภาพที่สองครับเห็นชัดเจนมากสำหรับของแท้ครับมีรูปลายโฮโลแกรมสามมิติเป็นวงกลมเฉพาะที่ตัวผู้หญิงแล้วก็ลายเส้นที่อยู่ด้านล่างส่วนของปลอมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับว่ามันมีเต็มกล่องเลยทีนี้เราลองไปชมภาพด้านหลังกล่องกันบ้างของแท้จะมีรูปลายโฮโลแกรมทางด้านขวาที่ไม่เกินขอบสีส้มแต่ของปลอมครับจะมีกรอบวงกลมที่ไม่ชัดเจนแต่เลยไปจนถึงกรอบสีส้มถึงด้านนอกด้วยอันนี้คือของปลอม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับภาพต่อไปครับนี่ครับรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกมาแล้วของแท้ครับจะต้องมีซองสีทองประทับโลโก้ซันคาร่าและแผงใส่แคปซูลด้านในด้านหลังก็เป็นสีทองประทับซันคาร่าด้วยลองไปดูกันเลยครับซองสีทองเมื่อดึงออกมาแล้วครับจะต้องมีสองแผงด้านหลังของแผงที่ใส่แคปซูลนั้นเป็นสีทองเช่นเดียวกันประทับโลโก้ซันคาร่าทีนี้ไปดูของแท้แบบภาพชัดเจนนี่คือภาพของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหากท่านอยากไว้ใจได้แน่นอนครับ กล่องด้านข้างมีโลโก้คำว่าซันคาร่าแล้วก็ต้องมีเลขรหัสสมาชิกอาจจะเป็นเลขห้าหลักหรือหกหลักตรงนี้รับรองได้เลยว่ายิงด้วยเลเซอร์เป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงเท่านี้ครับท่านก็จะได้มีโอกาสทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารดีๆให้กับร่างกายรับรองได้ว่าเป็นของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยความปรารถนาดีจากผลิตภัณฑ์ซันคาร่าครับ